อืมใช่
ทีนี้แกะ test เครื่องก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแกะ test เครื่อง
ครับผม
ค่ะก็อันนี้ก็เปิดแกะกล่องปกติ
ก็คู่มือ
อันนี้คู่มือ
ใบรับประกันอยู่ไหนเนี่ย
รับประกันจะยึดจาก serial number แล้วก็เก็บใบเสร็จไว้อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ารับประกันจะ
ยึดจาก Serial Number
ใช่ค่ะ มันจะเป็น on-site service ลูกค้าโทร
On-site Service ก็โทรเบอร์นี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะโทรเข้าศูนย์ให้ไปดูให้ที่บ้านได้เลย
อ๋อกี่ปีครับผม
2 ปีนะคะ
2 ปีของ HP
สอง ใช่ค่ะ HP on-site 2 ปี
อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
เป็น 750
Smart Tank 750 Wireless All in One
ใช่ค่ะ อันนี้
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่คือ โอเค
โอเค
อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ค่ะ
มีอะไรให้บ้างครับเนี่ย
ตรงด้านในมีปลั๊กไฟ3อันค่ะ
อ๋อ
มีสาย USB ต่อคอม แล้วก็หมึก1ชุด
เต็มเลยเนาะหมึกเต็มเลยเนาะหนึ่งชุด
ใช่ค่ะ เต็มเลย แต่ว่าเติมครั้งแรกมันก็จะหมดพอดี
ถ้า
มันจะมีสีดำที่จะเหลือนิดหน่อย
อ๋อแล้วผมเอาไปเติมสีดำทีหลังได้
ได้ค่ะ
หมึกขวดละ206
250
250สีดำอ่ะ
เท่ากันค่ะ ราคาเท่ากัน สีดำก็250
4อันก็1,000
1,000แต่ลูกค้าเปลี่ยนแยกได้ ถ้าดำหมดก่อนก็มาซื้อแต่สีดำ
ครับ
อันนี้ก็จะต้องจ
จำอะไรเอ่ย
ำตอนใส่ <laughs> เพราะเอาออกเดี๋ยวใส่คืนไม่เหมือนเดิม
อ๋อจำตอนใส่
อุ๊ย แตกแล้ว
อือฮึ
นี้ก็ต้องใส่ยา ลงแบบนี้ นี้ด้านหลัง
ด้านหลัง
นี้ด้านหน้า
อ่า
แกะเลย
อือฮึ
อันนี้ช่องใส่กระดาษ
อ๋อช่องใส่กระดาษตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้หัวพิมพ์
อันนี้อะไรนะ
หัวพิมพ์ค่ะมีสองตลับ
อ่าแล้วผมเปลี่ยนยังไงเอ่ยหัวพิมพ์
เปลี่ยนเดี๋ยวต้องเปิดเครื่องด้านใน
ต้องเปลี่ยนทุกครั้งเลยไหมฮะหัวพิมพ์
เปลี่ยนกรณีมีปัญหาหรือว่าเวลามันแห้งอะค่ะ ซื้อเปลี่ยนได้ลูกค้าเปลี่ยนเองได้เลย
อ๋อเวลามันแห้ง อันเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ชุดหนึ่ง750ค่ะ สองอัน
อ๋อ
สีอันหนึ่งดำอันหนึ่งรวมกันอยู่ในตลับ
แสดงว่าเราต้องปริ้นบ่อยถึงจะไม่แห้ง
ใช่ค่ะ Inkjet ต้องปริ้นบ่อยๆมันจะตันไม่ตันก็แห้งค่ะ
ถ้า ไม่ปริ้นบ่อยก็คือตัน ก็ต้องซื้อเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ
ล้างเลิ้งไม่ได้นะฮะ
เบื้องต้นล้างได้ค่ะ แต่ถ้าล้างไม่หายยังไงก็ต้องเปลี่ยน อันนี้เปิดตรงนี้
อ๋อ เปิดตรงนี้
เปิดตรงนี้ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็
เติมหมึกตรงนี้
ใช่ค่ะหมึกเติมตรงนี้ เติมตรงนี้ที่หัวพิมพ์อยู่ด้านใน รุ่นนี้ใส่หัวพิมพ์ อันนี้สีดำเติมฝั่งนี้
อ่าฮะ สีดำเนาะ
ใช่ แล้วก็สีอยู่ฝั่งนี้
สีอยู่ฝั่งนี้ สีเหลือง
ใช่
สี
สีส้ม
ชมพู สีฟ้า สีขวด
ใช่ สีขาว อันนี้หัวพิมพ์
พิมพ์ได้ประมาณ สีก็ 8,000 แผ่น สีดำก็ 6,000 แผ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ การเปลี่ยนหัวพิมพ์เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ให้หัวพิมพ์วิ่งมาตรงกลาง เดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อน อันนี้เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กตัวนี้อยู่ด้านไหนนะอยู่ด้านหลังค่ะ เสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาเปิดเครื่องตรงนี้ จุดนี้ หน้าจอ อันนี้ช่องใส่กระดาษ
ครับ ใส่ได้ประมาณสัก 200 ได้ครับ
ไม่ถึงค่ะ ได้150แผ่น
อ๋อ 150 แผ่น
ใช่ ใส่ไว้ได้เลย แล้วก็ปรับไซส์ได้ค่ะ ปรับไซส์ก็บีบตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้าออก บีบ
อ๋อ มี
แล้วก็ดึง
ปรับไซส์กระดาษได้
ใช่ค่ะ
ได้ขนาดไหนบ้างคะเนี่ย
ไซส์ถ้าความกว้างได้แค่ A4 ค่ะ
B5 A5
ค่ะ อันนี้ไซส์เล็กได้เล็กสุด A5 4x6 ก็ได้ค่ะ
A3 ไม่ได้
ไม่ได้ ได้ A4 แล้วก็เล็กเกิลยาวกว่า A4
อ๋อ
ค่ะ ยาวกว่า A4 ได้ แต่ว่ากว้างกว่า A4 ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
ลองใส่กระดาษดู
นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้เลย
อือฮะ แล้วต้องบีบไหมฮะ
ใช่ ต้องปรับไซส์น่าจะพอดีนะ ถึง A4 ปรับไซส์ให้พอดี A4 ประมาณนี้ จุดแล้ว
แค่นี้นะ ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ปรับ อันนี้พอดีแล้วค่ะตรงนี้
พอดีแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
โอเค
ไปเลย
ปิด แล้วก็กระดาษออกตรงนี้
อ๋อเวลาปริ้นมากระดาษออกตัวนี้
ออกตรงนี้ใช่ค่ะตรงนี้ใส่หัวพิมพ์
ก็ใส่หมึก อันนี้คือขั้นตอนต้องใส่หัวพิมพ์ก่อน
ใช่ค่ะต้องใส่หัวพิมพ์ก่อนเดี๋ยวหัวพิมพ์มันจะวิ่งมา
หัวพิมพ์อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แกะไงครับเนี่ย
เดี๋ยวรอ มันวิ่งมาเดี๋ยว
ต้องโห
ตรงนี้มันต้องดึงสักครู่นะคะเพราะมันไม่เหมือนตัว
ต้องบีบเนาะ
รุ่นเล็ก ไปเช็คก่อน ต้องโทรถามเจ้าของแบรนด์ก่อน เพราะถ้ารุ่น
โทรถาม HP นิดนึง
ใช่ค่ะถ้ารุ่นเล็กมันจะ ดึงได้เลย จะดึงสีส้มออก750พี่อ้อม750หัวพิมพ์ใส่ยังไงอ่ะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเปิดเครื่องแล้ว เอสีส้มๆเนี่ย ยกให้ไง ไม่เปิดแล้วเปิดข้างในแล้วแต่ว่าหัวพิมพ์ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ
นี้เป็นสายแลน กับช่องเสียบ USB นะครับ
ปิดลงก่อนเนาะ
อันนี้หมึก
มันไม่ขยับอ่ะดิ
สีดำ
ปิดลงปิดลงแล้ว
หมึกสีน้ำเงิน
ปิดลง
สีแดง
รอให้มันมีเสียงเหมือนขยับเหรอ แต่ไอ้สีส้มๆนั้นยังไม่ได้เอาออกนะ
เหลือง
ดัง เปิดเครื่องแล้ว ไม่ดึง ยังไม่ได้เติม เติมหมึกก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดึงเองเหรอ อ๋อรุ่นนี้ต้องเติมหมึกก่อนแล้วค่อยใส่หัวพิมพ์ ไม่เหมือนพวก415ที่ใส่หัวพิมพ์ก่อนแล้วค่อยเติมหมึกใช่ไหม แล้วก็สีส้มก็ไม่ต้องดึงออกเหรอ รอให้มันวิ่งแล้วค่อยดึงออกใช่ไหมเพราะตอนนี้มันอยู่กับที่อ่ะ ให้มันมาอยู่ตรงกลางก่อนแล้วค่อยดึงออกใช่ไหมเติมหมึกก่อนนะงั้นอ่ะ โอเคโอเค ต้องเติมหมึกก่อนถ้ารุ่นนี้
รุ่น 750 ต้องเติมหมึกก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้ารุ่นเล็กมันจะเป็นใส่หัวพิมพ์ก่อน
ครับ รุ่น 720 อะไรพวกนี้ก็ใส่หัวก่อน
ไม่เหมือนกัน720ขึ้นไปมันจะเป็นเหมือนกันอันนี้เติม
อ๋อ เหมือนกัน แต่รุ่นเล็กต่ำกว่านี้ก็
แต่ 415 315จะเป็น
สี่ ใส่
ใส่เติมหมึกก่อนเอ๊ะใส่หัวพิมพ์ก่อนได้
เติม ใส่หัวพิมพ์ก่อน
ตรงนี้มันไม่วิ่ง มันต้องรอให้เราใส่หมึกก่อนมันถึงจะ วิ่งมาตรงกลางอันนี้ใส่
ครับ
แกะงานนี้
ฮะ
แล้วก็เปิดด้านใน
เติมยังไงฮะอ๋อ
ค่ะมันเป็นสุญญากาศ
เป็นสุญญากาศเลยแล้วก็จิ้มเลย
ใช่ค่ะเสียบดึงจิ้มเดี๋ยวมันดูดเอง
อ๋อมันดูดเองโอเค
ใช่
แป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียว ดูดปึ๊บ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 เลย อันนี้สีฟ้า อันนี้ตรงกลางแน่นเดี๋ยวใส่สีดำก่อน จิ้มมันถึงจะหยดนะ แล้วก็รอมันดูด ดูดเสร็จแล้วก็ดึงออก หมดพอดี อืม ดึงออก จึ๊บ ก็อันนี้สีชมพู นี่ติดได้อันนี้สติกเกอร์ลูกค้าแกะได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ
ดูดหมด สีดำหมดแล้ว อ๋อถ้ารุ่นนี้สีดำมันจะหมดเกลี้ยง
แล้วรุ่นอื่นจะไม่หมด
ถ้ารุ่น315รุ่นที่ต่ำกว่านี้ค่ะสีดำมันจะเหลือ
อ่ะ อ๋อรุ่นนี้แสดงว่าแท้งใหญ่กว่า
ใช่อันนี้หมด
หมดเกลี้ยงเลยนะ
เหลือแค่นิดหน่อยใช่
กี่มิล135 มิลหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่าแท้งน่าจะใหญ่กว่า รุ่นเก่าแท้งนิดเดียว อันนี้ไม่ดูดแล้ว แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ปิดลง แล้วก็รอมันดูด มันจะมีเสียงเหมือนเสียงดูดอะค่ะ โอเคมีเสียงเหมือนเสียงดูดแล้วก็มันจะขึ้นมาเหมือนใส่หัวพิมพ์ นี่ค่ะแล้วลูกค้าก็เปิดฝาขึ้น
ให้เราใส่หัวพิมพ์
ใช่ค่ะ มันจะวิ่งมาตรงกลาง ใส่หัวพิมพ์ก็กดตรงนี้ กดสีน้ำเงิน
กดตรงนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็ยกขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ดึงออก
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้เราไม่ใส่หมึกมันไม่วิ่งมา
ครับ
แล้วก็ใส่หัวพิมพ์ทีละอัน มันจะมีบอก
แล้วหัวพิมพ์นี่อยู่ได้กี่เดือนอ่ะกี่ปี
จริง จริงๆมันก็อยู่ในประกัน2 ปีอะค่ะลูกค้านอกจากว่ามันแห้งหรือมีปัญหาลูกค้าถึงจะเปลี่ยน อันนี้ลูกค้าแกะซีลออก
อ๋อแกะสีส้มแล้วสีนอก
ดึงส้มออกอันนี้จะเป็นตัวสีถ้าสีก็ใส่ฝั่งนี้
อ่าฮะ ก็ตามรูปเลยอะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใส่ลงไปให้ตรงช่อง
สีก็ใส่ตามรูปเลยครับ
ใช่ แล้วก็สีดำ อันนี้หัวพิมพ์สีดำ
หัวพิมพ์สีดำ
สีดำก็แกะ ออกมาเหมือนกัน โอ้ยหนีแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็แกะ
ก็แกะซีลออก
ซีลออก
ฮะ
ดึงส้มออก
ครับผม
แล้วก็เอาที่เป็นเซนเซอร์อยู่ด้านใน
พินเซนเซอร์พินชิป
ชิปอยู่ด้านใน
ครับ
มันจะลงล็อกพอดีแล้วก็ปิดลง
ครับ อ้าวแล้วอันนั้นทำอะไรนั้น
อันนี้เป็นตัวอุดหัวหมึกตอนแรกที่ยังไม่ได้ใส่หัวพิมพ์อะค่ะอันนี้ทิ้ง
อันนี้ทำอะไร ไม่จำเป็น
อันนี้มากับโรงงานทิ้งได้เลยค่ะ
อ๋อเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เก็บไว้ได้ค่ะลูกค้า แล้วก็ปิดลง ทีนี้เราก็ เริ่มใช้งานเสียเลย
เริ่มใช้งานได้
เดี๋ยวเปิด Wi-Fi แล้วลูกค้าลอง Connect แล้วก็ลองปริ้นได้เลย
เปิดเลยเอามือถือนี่เลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยหนูเปิด Wi-Fi ให้
นี่ไง
อันนี้เป็นของร้านค่ะลูกค้ามัน จะไม่มี
เอาโทรศัพท์
ลูกค้าจะลองให้หนูลองเทส
ของน้องเลยใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขอเปิด
เอาโทรศัพท์
Wi-Fi ก่อน
เอาเลยเปิด Wi-Fi ไงฮะ
เดี๋ยวรอเครื่องเซตก่อนสักครู่นึง ให้หน้าจอมันหยุด ตอนนี้มันเซตหัวพิมพ์อยู่
อ๋อมันกำลังเซตหัวพิมพ์เมื่อกี้นี้อยู่ที่เราตั้งไปเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ต้องรอให้มันหยุดนิ่งไฟกระพริบหยุดนิ่งแล้วเราค่อยเปิด
หยุด
Wi-Fi
อ๋อฮะ
ใช่ การเปิด Wi-Fi ถ้าตัว Wi-Fi ตัวนี้กระพริบมันจะเป็น Wi-Fi router แต่ถ้าเราปิดตรงนี้ Wi-Fi กระพริบหายมันจะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือน Direct อยู่ที่หน้าจอตัวนั้นคือ Direct ได้
อ๋อ
เดี๋ยวรอสักครู่นึง นี่มันจะ print test เอง อันนี้ test ตัวหัวพิมพ์ก่อน ตรงนี้เซตหัวพิมพ์ จะเป็น test print ค่ะลูกค้า มันจะเช็คว่าหัวพิมพ์หมึกออกครบทุกสีไหม พอเช็คเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาตัวอย่างให้เราเช็คหัวสแกนต่อ
อืม
ก็เข้าเปิดฝา
ครับ
แล้วก็สแกนรุ่นนี้ชิดมุมหมึกค่ะ แล้วก็
โอเค
ปิดฝาลง
ครับ
แล้วก็กด start
กดสแกน
ใช่ค่ะ มัน color นี่กดอันนี้ แล้วก็รอมันสแกน
แล้ว Copy อันไหนเอ่ย
รอจนกว่า Copy มันจะมีสีกับขาวดำเรียกค่ะ มันจะมี2อัน ขาวดำสี แต่นี่เดี๋ยวรอมันสแกนเสร็จเดี๋ยวมันก็จะหยุด ไฟกระพริบก็จะหยุด อันนี้มันเช็คหัวสแกน ทำทุกครั้งเวลาเปลี่ยนหมึกค่ะ
ครับ
มันจะปริ้นออกมาใบหนึ่งเสร็จปุ๊บลูกค้าเอาใบปริ้นนั้นมาสแกนต่อ
ฮะ ฮะครับ
แต่มันจะมีไฟขึ้นมาให้เรากดปุ่มไหนอยู่แล้ว
มันก็จะเช็ค อ๋อครับ ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะมีไฟบอก
ใช่ อันนี้ไฟหยุดกระพริบแล้ว ตอนนี้เรียบร้อย
ครับ
ก็ออกมาได้เลยใช่อันนี้ก็จะเป็นถ่ายสีถ่ายขาวดำ
ไฟเขียวได้เลย อ๋อถ่ายสี
อันนี้ฟังก์ชันบัตรประชาชน
นะครับประชาชนแล้วเวลาดูหมึกหมดก็
ใช่ หมึกดูจากตรงนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์
ตรงไหนฮะ
หรือว่าถ้าในคอมมันจะมีบอกปริมาณน้ำหมึกอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อในคอมมันจะมีบอกปริมาณน้ำหมึกและอันนี้คือ
อัน นี้ feed auto feed ที่บอกค่ะ สแกน feed ถ่ายเอกสาร feed
ก็คือเป็นหลายๆใบทีเดียวใส่ทีเดียวเลย
หลายๆใบ ค่ะใส่ได้ 20 แผ่น
20 แผ่น
เอาใช่ค่ะ เอาหน้าที่จะใส่ไหนขึ้น
อ๋อฮะ
ใช่ค่ะ ก็ปรับไซส์ให้พอดี
ครับ
ใส่ทีเดียวได้20แผ่น
อ่า
อันนี้หนูเปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi ก็ปิดตัวไฟให้มันดับ
โอเค
นี่มันจะขึ้นมาสัญลักษณ์ Direct
อันนี้คือเป็น Direct Wi-Fi
ใช่ค่ะ แต่ถ้าตัวนี้มีไฟขึ้นมาก็คือ Connect กับ Wi-Fi router
อ่าฮะ
ใช่ แล้วทีนี้เราอยากรู้ password ก็กดตัว I information
อยากรู้ password
ค่ะ ตัว I ย่อมาจากตัว information เดี๋ยวมันจะ print password Wi-Fi มาให้
อ๋อมันจะ print password Wi-Fi มาให้
ใช่ค่ะ มันจะมีชื่อ Wi-Fi แล้วก็ password
โอเค
อันนี้ปริ้นเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi อันนี้ password เดี๋ยวหนูตัดแปะไว้ให้
อ๋อฮะ
ค่ะ
ได้
ลูกค้าจะลง กรรไกร
ก็เสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราเข้า
เสร็จแล้วค่ะนี่เหลือแค่ connect
Connect กับมือถือเข้า
มือถือแล้วก็ลองปริ้น
Direct Wi-Fi แล้วลองปริ้นดูก็จบแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าในมือถือจบแล้วแต่ถ้าในคอม
ขอบคุณนะครับที่รับชม
ใช่
จนจบนะฮะสาธิตโดย เจ้าหน้าที่เขาโดยตรงเลย ช่ำชอง ก็ ขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่แน่ใจ
ขอบคุณมากครับ